โอเคกัดไปกัดไป กัดไปกัดไปได้อยู่ได้หนึ่งคำแล้วโอ้โหเลือดเลือดเลือดไหล เลือดไหล โอเคโอเคเรากัดมันได้เรากัดมันได้เฮ้ยมันจะกัดตูดเรามันจะกัดตูดเราเอ้ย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 โอ้โหโดน bleeding เฮ้ยไม่ นี่นะนี่นะ โอ้โหตายยากเว้ยตายยากโอ้ยโดนกัดแล้วเมื่อกี้ ร้องแอกเลย เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหเรียบร้อย ชนะแล้วเฟ้ย ก็มีแก๊งคาโน่มากินอาหารของผมนะฮะ ก็ปล่อยให้เขากินไปเพราะว่าผมจะออกแล้ว น่าจะเป็นแก๊งคาโน่ของ MrBird U Know เอ้ย MrBird U Know นะฮะ เขากำลัง live stream อยู่มั้ง แล้วก็มีน้อง เอฟ ซี นะฮะเขาทักมาก็คือเจ้าน่าจะเป็นคาโน่ตัวน้อยตัวนี้แหละ ไม่กลัวเดี๋ยวผมกินเลยไงเนี่ยคนละสายพันธุ์นะฮะเราจะไม่คุยกัน <laughs> ตามกฎเซิร์ฟนะต้องคุยกับสายพันธุ์เดียวกันเท่านั้น
อัดต่อแล้วกันนะผมผมวัฒนชัยแล้วก็คนอื่นๆนะครับตัดสินใจไม่จริงๆนี่ก็ผมวัฒนชัยนะฮะ คิดว่าเราจะนั่งกดดันพี่บูมอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จะล่าเขานะครับ
จะออกแล้ว
<laughs>
จะออกแล้วจะออกแล้วจะออกแล้ว
โอ้เราไม่ได้ล่าเราไม่ได้เราไม่ได้กินเนื้อพี่บูมมา หลาย part แล้วนะเรามีแต่มีแต่เป็นลูกเขานะผมมันถึงเวลาที่เราต้องกลับมาห้ามหันกันเองแล้วเหรอพี่พี่บูมพี่ STRIKAR พี่ต้องตายคาคมเขี้ยวของคาโน่พวกผม บอกเลยว่าคลิปของพี่ต้องจบเหมือน เอ็ม อาร์ บี ยู เค เว้ยพี่ต้องตาย
จะออกแล้ว
<laughs> เลือดน่ะเลือด แม่ตอนนี้เขา อ้าว เขาหายไปไหนแล้ววะพี่บูมเขาต้องพากว่าดูเจ้าคาโน่พวกนี้สิครับ แหม่มันจ้องที่จะเอาเราแน่ๆเลยพี่บูมน่าจะพากประมาณนี้ถ้าเป็นพี่บูม
จะออกแล้ว
<laughs> บอกเลยว่าคาเขี้ยว เราจะรอวันที่คุณขึ้นมา
จะออกแล้ว
แกล้งพี่บูมหรือฆ่าพี่บูมหรือแดกพี่บูมหรือกัดกระชากหัวกระชากหำ <laughs> หรือกระชากหางหรือกระชากอะไรก็ตามนะครับ คุณจะได้เห็นใน part นี้นะครับ
จังวะ
จะออกแล้ว
บอกเลยว่าจะกัดให้จมเขี้ยว
จะออกแล้ว
เฮ้ย เขาออกไปแล้ว
จะออกแล้ว
ไม่นะ STRIKAR เขาออกไปแล้วง่ะ งือเขาดิดออกอ่ะหนี
ไปเอารหัส เขาเอารหัสหลักมาแน่ๆเลย
หนี มันแค้นนะมันร้อนรุ่มนะมันเจ็บใจไงเขาออกเซิร์ฟต่อหน้าเราเลยไงเราล่าเขาในน้ำไม่ได้ไง หนีกำลังจะถ่ายรูปไปเยาะเลยนี่นี่มันเจ็บจี๊ดนะมันเจ็บจี๊ดเข้าไปในซวงอะ เอาละครับคุณผู้ชมฮะสวัสดีครับอยู่กับผม เอ็ม อาร์ บี ยู เค MrBird U Know นะฮะและข้างหน้าเราก็คือ STRIKAR นะฮะ ใน stream ครั้งที่แล้วเนี่ยเราอาจจะ ไม่สามารถกระชากหัวพี่เขาทันได้นะเพราะว่าพี่แกหนีออกจากเกมไปก่อนแต่บอกเลยนะครับนะว่าครั้งนี้เนี่ย แต่แต่ว่าไปแล้วก็เป็นแค่ดิวโลนี่หว่า ก็นะก็อาจจะไม่ไหวก็ได้นะบางทีแต่ว่า ขอขอแค่ตูดขอขอแค่กัดตูดสักทีหนึ่งก็เป็นพอใจละนะครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมนะฮะอยากจะบอกว่าเวลาเล่นปกติผมไม่ได้เปิดแบบนี้นะครับผมแต่เพราะว่า STRIKAR ยังไงล่ะนะฮะผมก็เลยเอ่อ ต้องเปิดนะผมเพื่อจะได้รู้ว่าเขาผู้นั้นคือใครและอยู่ตรงไหนเพื่อจะได้ทำการกัดแก้มก้นของเราได้อย่างถนัดคำนะฮะ
เบิร์ดผมมีคำถามพี่
ว่าไงฮะ
พี่จะร้องทำไมพี่
ลองนี่คือยังไง
ดังอ่ะ
อ๋อมันเป็นสไตล์เว้ยสไตล์ you know สไตล์เดี๋ยวง่ำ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  อยากจะกัดเขาอะอยากจะกัดให้จมเขี้ยว แต่ว่าเขาอยู่ในน้ำเราเปิดเขาในน้ำไม่ได้มันแย่มาก นั่นใช่หรือเปล่า นั่นใช่นี่นะฮึบ วี
เฮ้ยเอ้ยโอ้โห
วี
เฮ้ยโดนกัดไหมเพื่อนโดนกัดไหม น่าจะโดนนะฮะเมื่อกี้ ว่าได้ยินเสียงเขาร้อง
สวย หนึ่งคำที่ตูดใหญ่ ระวังนะ แค่คำเดียวนะ ที เอ็น นะ
มาแล้วพี่
เรา เขาจะส่งเรากลับไปอยู่หน้าเลือกตัวทันทีเลยนะ แค่คำเดียวเท่านั้นเว้ย
เออมาแล้วพี่
ผมมองเห็นคุณแต่คุณมองเห็นผมใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วคุณไม่มีทางมองเห็นผมหรอก <laughs> ตุดุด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 ง่ำ ว้าวสองคำแล้วบอย คุณผู้ชมฮะจังหวะนี้ก็จะมีสองจอนะครับผมนะในช่อง STRIKAR ที วีนะครับจะเป็นอีกแบบหนึ่งในช่อง เอ็ม บี ยู ที ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ อ่า
ผมเจอศพ ศพซับทีเล็กพี่
นั่นไงมันโอ้แม่สาวน้อยเจ้าทีเล็กตัวขาวดำอ่ะ
เจอศพ
เขาเดินกินบอดอยู่ตรงนั้นนะฉันต้องการที่จะมี
พี่เบิร์ดผมเจอ
stamina ไม่มีเลือดก่อน ว่าไงนะ
เบิร์ดผมเจอศพ
เจอศพ
ไอ้ศพซับทีเล็กที่ซูโคเป็นคนล่า
แล้ว เดี๋ยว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 นั่นมันเมื่อกี่วันมาแล้วว่าไม่น่าใช่ เฮ้ยทีเล็กมีแผลทีเล็กมีแผล ทีเล็กมีแผล ว่าทำมาเป็นรองเกี้ยวกลาดไง มึงกลัวปะล่ะ มึงกลัวปะล่ะ หรอ
ยังไม่เห็น
มึงกลัวปะล่ะ อ้าวนิ่งดิดออกเหรอ ขี้โกงอะเนี่ยดูชื่อแป๊บ เฮ้ยตัวมันซีดแล้วสวย นี่นะครับ คนที่ ขี้โกงต้องตายแบบนี้นะฮะ
มีซาก มีซากกำลังกินซากด้วย ไปแย่งไปแย่ง ออกไป ข้าจะกิน เราจะยึดออกไป
ใหญ่
หนีโจรก็เลย
แป๊บนึงครับผมกำลังอัดคลิปอยู่สักครู่นะครับ
เธอไม่กลัวหรอดาวฉันไม่ไหวแล้วนะดูสิเนี่ยฉันขนลุกไปหมดเลยค่ะ
ขออนุญาตมิ้วไม้นะครับ
เนี่ยนะ
โหจังหวะเมื่อกี้ พี่บูมแกโผล่มาจากไหนวะ
เมื่อคืนแกล้งเราเราแกล้งคืนบ้าง
แป๊บนึงครับผมกำลังอัดคลิปอยู่สักครู่นะครับ
เราแกล้งกลับบ้างนะฮะตอนนี้แดกให้หมดเพื่อนแดกให้หมด
เธอไม่กลัวหรอดาว ฉันไม่ไหวแล้วนะ
เร็ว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 
เมื่อกี้พี่แกพุ่งมาจากไหนอะผมดูไม่ทันผมพับหน้าจออยู่แล้วพี่แกก็ พามพามออกมาเลยอะ นี่เป็นซากทีเล็กที่เรายึด ผมล่าได้นะพี่บูมพี่จะมายึดแบบนี้ได้ก็ได้วะ
เอาเลยไหม เอาเลยไหมเอาเลยไหมเฮ้ยติดต้นไม้ติดต้นไม้เออ ไล่ไม่ไป เมื่อกี้ตัวนี้วิ่งติดต้นไม้ด้วย น่าตกใจ
เสีย ไม่นะ ซีเอ็นลงไปคุยกับรากมะม่วงแล้ว ไม่นะซีเอ็น เล่นมาตั้งนาน ต้นไม้ต้นนั้นนะ ต้นไม้ต้นนั้นคือฆาตกร เสีย STRIKAR โอ้เขาเอามุมมองมามองเราอ่ะเขาเห็น เฮ้ยฝากไว้ก่อนนะโอ้โหโคตรไวเลยตึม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 โอ้ย STRIKAR วิ่งนำเลยนะเราน่ะ โทษที วิ่งเร็วไปหน่อย ขิงมากไม่ได้เดี๋ยวตายบ่อย ไม่สิปกติตายบ่อยขิงมากไม่ได้อยู่แล้ว นั่นไงมัน นั่นไงพวกมัน เจ้าพวก สุโคไม่มัด ฉันจะกินเนื้อมันเหลือเกิน ได้ฆ่าเพื่อนร่วมฝูงเราไปหนึ่งตัว บอกเลยว่าโกรธแค้น
พี่เจ็บคอไหม
นิดหนึ่ง ทำไมมันมีสองตัววะ ตัวที่สามหายไปไหน
มันเปรี้ยวไหมพี่
ตัวที่สามหายไปไหน
โอเคจะล่อมันให้ไปหาติตินะฮะ ไล่ไม่ทันแต่กูล่อได้ ตามไปตามไป เราต้องต้อนมันนะฮะต้อนเหยื่อต้อนเหยื่อ
ตัวที่สามหายไปไหนตัวที่สามอยู่ที่ไหนกัน ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอก
ตอนไปติติเข้าทางไหม เข้าทางไหมติติ ติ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 เติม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 มันเห็นโอ้โหมันเห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น เราต้องต้อนมาเนี่ยต้อนเหยื่อต้อนเหยื่อ
ไม่กลัวหรอก
ตอนไปติติเข้าทางไหม เข้าทางไหมติติ ติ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 เติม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 มันเห็นโอ้โหมันเห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นติติอย่างนั้นแหละโอ้โหโอ้ย
โอ
โอ้ยโอ้ย้
ย
ติติไม่ต้องแถมให้พี่ก็ได้ เรียบร้อยนะ
บอกเลยว่าคาเขี้ยวคาเขี้ยวคาเขี้ยว
อย่างนั้นแหละโอ้โหโอ้ย
คาเขี้ยวแกล้งพี่บูมหรือฆ่าพี่บูมหรือแดกพี่บูมหรือกัดกระชากหัวกระชากหำ หรือกระชากหางหรือกระชากอะไรก็ตามนะครับ คุณจะได้เห็นใน part นี้นะครับ
อย่างนั้นแหละโอ้โหโอ้ย
บอกเลยว่าคาเขี้ยว
สำหรับวันนี้ เอ็ม บี ยู เค MrBird U Know ต้องขอตัวลาไปก่อน จบ ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
แฮแถมนะคุณผู้ชม หลังจากแดกกระบาลเราเสร็จ หลังจากใช้แผนการอันชั่วร้ายให้เพื่อนอีกตัวหนึ่งมาตลบหลัง เขาแดกเสร็จแล้วเขาก็มานั่ง พี่บูม บอกเลยว่าคาเขี้ยวคาเขี้ยวคาเขี้ยว